สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและกะเอฟซีที่คิดฮอดคิดถึงนะครับพี่น้อง มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนบักแตง มาชมสวนครับพี่น้อง เบิ่งสวนบักแตง เห็นบักแตงมันงามดีก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน บักแตงเพิ่นกำลังสิเป็นหน่วย กำลังสิเริ่มสิได้เก็บนะครับ นี่หน่วยมัน ตั้งแต่ใต้เห็นบ่ ที่ใต้หน่วยมัน นี่กำลังสิเริ่มสิเป็นหน่วย เริ่มสิได้เก็บแล้วนะครับพี่น้อง หน่วยใหญ่นะครับ มีเยอะ ลูกดก เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งหม่องมันหลายๆ เดี๋ยวมันอาจสิดังก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กแน่เด้อพี่น้อง ท่านผู้ชม เพราะว่าแบตอันนั้นสิเบิด <laughs> แบตแนวจับโทรศัพท์นะ ผมบ่ได้ชาร์จ เพราะว่าถ่าย ถ่าย ถ่าย มีแต่ถ่ายกับถ่าย บักแตง เอิ้นว่าบักแตงร้าน บักแตงค้าง งามเลยท่านผู้ชม โอ้ย มื้อนี้ฟ้าบ่เปิด วันนี้ฟ้าไม่เปิด ฟ้าครึมๆ นะครับ ในคลองมันก็ฉีดยาแบบบ่ให้หญ้าเกิดได้นะครับ โอ้ย หน่วยเป็นตาออนซอนเด้อท่านผู้ชม เป็นเงินเป็นคำเด้ บักแตงคู่มื้อนี่ก็เริ่มมีราคานะครับ เริ่มเป็นราคา ราคาเริ่มดีนะครับ เพราะว่าถืกช่วง ถืกช่วงมันดี หน่วยบักแตง ของหลาน ของหมอออบนะครับ ของทรัพย์ทวี ผาวันดี หลานชายเพิ่นปลูกกับหลานไพร่ จั่งว่าออนซอนนำเพิ่นอยู่ มันเป็นราคาปีนี้ แล้วก็บักแตงมันก็งามนำ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมย่างเลาะเบิ่ง คันงามๆ แนวนี้ก็โอกาสก็สิเป็นเงินเป็นคำดีอยู่ดอกนะครับ ก็สิว่าแนวนั้น เพราะว่าราคาปีนี้ ปีนี้ราคาบักแตงนี่ใช้ได้เลยนะครับ ราคาบักแตง เพราะว่าคนปลูกบ่หลายเด้ คนเดี๋ยวนี้หันไปปลูกบักพริก เดี๋ยวผมสิไปรีวิวป่าบักพริกให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ผู้ลางคนก็กำลังเริ่มปลูกบักพริก ผู้ลางคนก็กำลังเริ่มปลูก กำลังสิติดก็มีนะครับ ปลูกพริกแหน่ บักเขือแหน่ แต่ว่าหลานนี่เพิ่นถนัดเรื่องปลูกบักแตง ของเพิ่นมันสิมีสองป่านะครับ ป่าบักแตงค้าง กับป่าบักแตงไทย บักแตงไทย บักแตงจริงนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมสิไปรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งกันอยู่ดอกนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งป่าบักแตง มันง่ายเลยท่านผู้ชม เฮาปลูกนี่คือเอาแผ่นพลาสติกนี่นะ นี่ อันนี้เป็นแผ่นพลาสติก แผ่นพลาสติกเด้อท่านผู้ชมนี่ เวลาเฮาเฮ็ดเป็นคูเป็นร่องขึ้นมา เป็นคูขึ้นมาแล้ว เฮาก็เอาแผ่นพลาสติกมาคลุมดิน เอามาคลุมแล้วเฮาก็เฮ็ดเป็นข้าง เดี๋ยวให้ผมย่างมาฮอดมุมทางนอกนี่ก่อน ผมจั่งสิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเพิ่น มันอาจสิติงงกเงกงกเงกเด้อท่านผู้ชม เพราะว่าผมมองคลองย่างมันบ่ค่อยเรียบนะ นี่เพิ่นสิเฮ็ดหลักขึ้นมาแนวนี้ ลักษณะ เดี๋ยวเฮาทางนี้ เฮ็ดหลักขึ้นมาแนวนี้ก็ใส่ตาข่าย เป็นตาข่ายเอ็นนะครับ กางไป แล้วก็เป็นเชือกอันนั้นนะ เขาเอิ้นว่าเชือกที่เขาเอาไปเฮ็ดมัดก่อฟางนั่น ไอ้ที่รถอัดฟางเขาเอาไปอันนั้นนะครับ เพิ่นไปซื้อมาเป็นก่อเป็นก่อ ตัวนี้มันสิทนแดดได้ดีกว่าฟางธรรมดาเฮานะครับ แล้วก็พอดีมันเป็นต้นขึ้นมานิดนึง บัดนี้ก็เฮาก็มาดึงผูกขึ้นใส่เชือก มันก็สิขึ้นไปของมัน ขึ้นไป ขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ ฝังหลักห่างกันก็สิประมาณ 2 เมตร 50 2 เมตร 2 เมตรครึ่งนี่แหละท่านผู้ชม หลายเด้ ปลูกหลายนะครับ ก็สิได้เริ่มเก็บล่ะบัดนี้นะครับ นี่ ก็สิเริ่มเก็บอีกบ่ดนนะครับ บ่เกินมื้อนี้มื้ออื่น เพิ่นก็เก็บ เดี๋ยวสิไปถ่ายช่วงระยะไกลๆให้เบิ่งนำ เพราะว่าผมออนซอน บ่แม่นออนซอนหยังดอก ออนซอนว่า มันเป็นหน่วยดกนะครับ เป็นหน่วยดก เป็นหน่วยดี เดี๋ยวนี้กำลังเริ่มจับเด้ท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นก็เริ่มแล้วล่ะนะครับ เริ่มว่าเก็บขายแล้ว เพราะว่าเฮาก็ลองเบิ่งเก็บเบิ่งรอบหนึ่งนั่นเด้ ประมาณ 20 กว่าถุงนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็แพงแน่อยู่ บักแตง ถุงหนึ่งมันก็ตก 200 นะครับ เก็บแต่ละรอบแต่ละรอบมันก็เป็นเงินนี่เลยพี่น้อง จนบ่ได้ดำนาละ บอกง่ายๆนะครับ ในหม่องนี้ คูนไว้ คูนไว้เพื่อสิปลูกของแนวนี้ ทั้งสองข้าง พี่น้องผู้ลางคนก็ว่า งั้นนาบ่ดำนามันน้ำบ่หงบ่ บ่หงแล้วรถไถดันดันดันมาเฮ็ดเป็นโนนไว้นะท่านผู้ชม บัดนี้เฮาปลูก เอาถุง เอา บ่แม่นถุงแม่นเนาะ เป็นแผ่นพลาสติกมาคลุม คลุมไว้แล้ว ยามฝนตกมา มันก็สิบ่ไปหึมอยู่หั่น นี่หน่วยมันสิถิ่มโคโลเคเลอยู่จั่งซี้ อีก นี่ มันหลายเด้ มันซ่อนอยู่นำใบ มันซ่อนอยู่นำใบ เห็นบ่ หลายๆ ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ช่วงนี้ ทางนี้นะครับ ลูกมัน ลูกเยอะๆ อยู่นำใต้ใบ เวลาเก็บมันก็ง่ายเลย มีเยอะ เอาลงมาถ่ายใต้ๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน หน่วยมันนะครับ เนื้อที่มันปลูกตัวนี้ก็สิประมาณไร่ ประมาณไร่นี่ล่ะนะครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่ง เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งมุมนี้ให้เบิ่งนำ จะว่าเอาพื้นที่ดีๆ แนวนี้มาปลูกของขาย เดิ่นนี่บัดทีนี้ <coughs> เดิ่นนี่ก็เก็บกักไว้ อีกจักหน่อยเพิ่นก็สิปลูกข้าวโพดบัดนี้ เพิ่นก็ปลูกข้าวโพด ตัวนี้มันเป็นนาเช่าเขาท่านผู้ชม เป็นนาเช่าเขา แต่ว่าเฮาเช่า สมมุติว่าไร่ละ 1,000 เช่าเขา 10 ไร่ก็ 10,000 จั่งซี้นะ 10,000 บาท เฮามาปลูกบักแตงขาย นี่คือบักแตงที่เฮาปลูก ปลูกบักแตงขายนี่ รอบนี้มันก็อาจสิได้หมื่นกว่าบาทจั่งซี้นะ บาดนี้ก็มีข้าวโพด ข้าวโพดก็สิได้ประมาณ 30,000 40,000 จั่งซี้ แล้วก็มาปลูกบักเขือ ปลูกบักแตง บักแตงไทย บักแตงจริง ก็สิอยู่ประมาณ 20,000 30,000 มาคิดเบิ่งแล้ว เฮาเช่าเขา 10,000 ท่านผู้ชม เฮาก็มาปลูกของขายดีกว่าเฮาเฮ็ดนาเด้ เฮาเฮ็ดนานี่ขายข้าวก็สิได้อยู่ 6-7 พันนะครับ เช่าเขา 10,000 นี่ ก็ได้ 6-7 พัน ก็เหลือข้าวไว้ถ้ากินแหน่ อันนี้ล่ะคือผลได้ คันเช่าเฮ็ดนาเด้ แต่ว่าคันเฮาดูบาดนี้ มันก็อยู่กับผู้ดูนำ ผู้เพิ่นดูนี่เพิ่นก็ เพิ่นเช่านา เพิ่นบ่เฮ็ดนาน่ะนะ เช่านาแล้วก็มาปลูกของ ปลูกข้าวโพด อยู่ข้างนาผมอีกท่งหนึ่งนี่ ของเพิ่นสิมีอยู่ 13 ไร่บ่ ประมาณ 13 ไร่นะครับ นาผมมัน 15 ไร่ ของเพิ่น 13 ไร่นี่เพิ่นปลูกข้าวโพดได้ปีละ 200,000 นาผม 15 ไร่ ผมเฮ็ดข้าวขายได้ปีละ 7,000 เหลือจากนั้นก็ได้กิน เจ้าคือเฮ็ดได้หน่อยแท้หมอลำเทิง เพราะว่าผมมันบ่ได้ขยันคือเพิ่นนั่นนะ เพราะว่าเพิ่นนี่ต้องหนึ่งละ สู้กับยาเด้ ยาฉีด สู้กับยา สู้กับเวียก บัดนี้ผมเป็นคน คนขยัน ขยันอยู่บ้าน ขยันถ่ายคลิปจั่งซี้นะ ก็เลยบ่มีเวลาสิได้มาเฝ้าฮั้วเฝ้าสวน บ่มีเวลามาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย ผมจำเป็นกะเลยบ่ได้คือเพิ่น บ่ได้ดีคือเพิ่น เว้าง่ายๆ เฮาเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาก็เฮ็ดเอาส่ำนั้นนะครับ เฮ็ดได้ส่ำใดก็เฮ็ดเอาส่ำนั้น ได้ปีละหน่อย เจ้าสิรวยนำเพิ่นจักเทื่ออยู่บ่ล่ะ หมอลำเทิง คำว่ารวยนี่ยากอยู่นะ คันคือผู้ข้านี่นะครับ แนวอายุก็หลายแล้ว แล้วก็บ่สามารถสิไปเฮ็ดคุ้มได้คักๆ คือเพิ่น นี่คือเพิ่นเฮ็ดนั่นแม่นอยู่ เพิ่นได้สู้เบิดมื้อเช้าค่ำอยู่เฮ็ด อันนี้ก็คือของเพิ่นนี่ เว้าง่ายๆ ว่ายามมื้อเช้า ยามมื้อแลง บ่ได้มาหดน้ำมันดอกท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาได้มานี่ คือยอดมันโผล่ออกมานี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายเรียงๆ ให้เบิ่ง นี่มันโผล่ออกมาจั่งซี้ ลักษณะนี้ นี่ครับ บัดนี้เพิ่นก็สิมาดึงขึ้นมัดใส่น่ะ มันก็สิขึ้นไปทางเทิง มันก็สิบ่ได้หย่อนลงมาแบบนี้นะครับ ยามเพิ่นว่างเพิ่นก็มามัดขึ้น คือใบมันนี่มื้อเช้านี่ ใบมันคือมื้อเช้านี่เพิ่นก็มา เพิ่นก็มาปิด ใบใดมันมุงหลาย มันคลุมหลายก็ปิดถิ่มจั่งซี้นะท่านผู้ชม นี่คือเพิ่นต้องมีเวลาให้มันตลอดเด้ การเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนบ่แม่นสิว่าคิดอยากไปจั่งไป คิดอยากอยู่จั่งอยู่ อยู่แบบหมอลำเทิงนี่บ่ได้ คันลักษณะนั้นหญ้าท่วมเบิด เพราะเพิ่นนี่เพิ่นต้องพายกล้องฉีดยาอยู่เลย พาย ถือจอบถือเสียมอยู่เลย เบิ่งเนื้อที่ของเพิ่น เพิ่นปลูกอยู่ประมาณไร่หนึ่งนี่แหละ เมื่อวานเพิ่นก็เก็บ แต่ว่าบัดทีนี้ คันในเมื่อมันได้เก็บแล้วแนวนี้ บาดนี้มันได้บามื้อเก็บเลยท่านผู้ชม ก็ได้บามื้อเก็บ เก็บมื้อวานนี้ มื้อนี้บ่เก็บ มื้ออื่นเก็บจั่งซั้นนะ มันบ่แม่นน้อยๆ เด้เนื้อที่มันก็ เดี๋ยวนี้ก็ถุงละประมาณ 200 กว่าบาท เมื่อวานนี้ว่าได้ 20 ถุง มันก็เริ่มเก็บเทื่อแรกได้ 20 ถุง ก็ได้เงิน 3-4 พันย้อนอยู่จั่งซั้นนะ รอบเดียวนี่ บาดนี้สิได้เก็บอีกรอบต่อไปนี่ มันบ่แม่นสิได้ 20 เด้ บาดมันก็สิได้ 50-60 ไปจั่งซั้นนะ รอบต่อไปก็สิได้ 70-80 ได้ 100 ถุงไปจั่งซั้นนะ มันก็สิได้ตกเที่ยวละหลายบาทอยู่เด้ลางเทื่อนะครับ จั่งว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งผลงานของเพิ่น เพิ่นปลูกไว้ นี่คือบักแตง บักแตงล้านเนาะ หน่วยมันก็ดกดี คือช่วงนี้มันแฮ่งกำลังแดด กำลังแล้ง ว่าง่ายๆ ถ้ามันแล้งแนวนี้มันเป็นโอกาสของหมวดเฮ็ดสวนเด้ แต่ว่าโอกาสดีๆ สำหรับข้าวสำหรับน้ำนี่ มันก็เลยเป็นบ่ดีแล้ว เว้านำเฮ็ดข้าวเนาะ บัดแต่ว่าผู้เฮ็ดสวนแนวนี้ โอ้ย ดีหลาย นี่ถ้ามันแล้งแนวนี้ ถ้ามันแล้งแนวนี้นะครับ มันดีผู้เฮ็ดสวน เพิ่นเอาถุงคลุมไว้แนวนั้น มันบ่แม่นว่ามันแล้งแนวนี้มันสิเหี่ยวสิแห้งเด้ มันก็คลุมดินไว้ ดินก็ซุ่มอยู่ตลอด บางทีมันก็มีถัง เพราะว่าเพิ่นขึงสายน้ำไว้นะ สายน้ำไว้ ยามเพิ่นสิใส่ปุ๋ย เพิ่นก็ปล่อยน้ำออกจากท่อ เพิ่นก็ลงไปนำสาย มันก็แล่นไปนำอันนี้ นำใต้แพยางนั่น แต่ว่า โอ้ มันดีท่านผู้ชม ดี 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 เพิ่นเฮ็ดแนวนี้ เข้าล็อกเข้ารอย เข้าทางของเพิ่นเลยนะ บอกง่ายๆ แต่ว่าก็บ่ได้ย้องว่าเฮ็ดนาบ่ดี เฮ็ดสวนดีก็บ่ได้ย้องแนวนั้นดอกพี่น้อง แต่ว่าเว้าง่ายๆว่า คือเพิ่นเฮ็ดมันถูกทาง คันแล้งแนวนี้ คันคือผู้ข้าเฮ็ดนาบัดนี้ กกผักอีเอี่ยนก็เกิดแหน่ หญ้าผือก็เกิดขึ้นมาแหน่ บ่จักสิฆ่าผักอีเอี่ยน บ่จักสิฆ่าหญ้าผือ โอ้ย น้ำก็บ่มี ข้าวแดงเบิด เลาะกอไผ่กอหยัง ข้าวตายแซว เลาะโพนเลาะหยังข้าวตาย เลาะเถียงบัดนี้ ไก่บัดเขี่ยข้าวตาย จั่งว่า มันบ่คือเพิ่นปานใดแหล้วเนาะ มันของเพิ่นนี่มันเป็นโชคของเพิ่นอีหลีอีหลอเด้นี่นะครับ เอ้า ท่านพี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้มา แม่นจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามนะครับ พี่น้องผู้เข้ามาเบิ่งใหม่ เข้ามาเบิ่งใหม่ก็กดติดตามให้หมอลำเทิ่งนำ ช่องหมอลำเทิ่ง มีแนวดีๆก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน มีแนวดีๆก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ ผมมีหยังผมก็สินำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปเรื่อยๆ บ่ว่าสิเป็นเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน เป็นเบิ่งผักเบิ่งหญ้าไปนี่ล่ะนะครับ เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ ข้าวโพดข้าวหยังผักพายจั่งซี้ล่ะนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปมาก็ให้ท่านผู้ชมจงร่ำจงรวย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เฮ็ดอันใดแนวใดกับพี่น้องปรารถนาจั่งใดก็ให้มีตั้งแต่สมความตั้งอกตั้งใจ สมความมุ่งมาดปรารถนาของท่านผู้ชมครับพี่น้อง สวัสดีครับ